ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชื่นชอบการเขียน Diary หรือว่าบันทึกเหตุการณ์ประจำวันนะคะ วันนี้ครูหลินก็มีเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะมาแนะนำนักเขียนทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับการเริ่มต้นเขียนบทความจาก Diary อย่างไรดีค่ะ ในแต่ละวันนะคะ เราก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ดี เหตุการณ์ที่เลวร้าย หรือว่าเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจนะคะ ลองหยิบยกมาสักเหตุการณ์หนึ่งค่ะ แล้วก็ลองตอบคำถามดูนะคะว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยได้แง่คิดอะไรบ้างนะคะ ซึ่งแง่คิดนี่แหละค่ะ ก็คือบทเรียนหรือว่าใจความสำคัญของเรื่องนะคะ ที่เราจะเขียนในส่วนสรุปค่ะ บทความประกอบด้วย สาม ส่วนนะคะ นั่นก็คือส่วนนำ ส่วนเนื้อเรื่อง และก็ส่วนสรุป ส่วนใจความสำคัญของเรื่องนะคะ เรามักจะเขียนให้อยู่ในส่วนสรุป เพราะว่ามันจะตรึงในความรู้สึกของผู้อ่าน เมื่อเราได้ส่วนสรุปหรือว่าใจความสำคัญบทเรียนที่สำคัญเนี่ยนะคะ ซึ่งเราวางพล็อตไว้แล้วในส่วนสรุปของเรื่อง ส่วนนำเราก็ลองดูนะคะว่าเราจะเขียนเริ่มต้นเหตุการณ์อย่างไร แล้วก็ในส่วนของคอนเทนต์มีจุดพีคหรือว่าจุดสะเทือนอย่างไร และนำไปสู่แง่คิดดีๆ หรือว่าแก่นของเรื่องดีๆ ที่เราสามารถที่จะปรับตัวหรือว่าปรับใจของตัวตัวเราเองได้นะคะ สำหรับท่านที่เขียนบทความเข้ามานะคะ บทความของท่านใดนะคะที่โดนใจเนาะ จะบอกว่าให้ถึง ห้า รางวัลทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ เริ่มส่งเข้ามาแล้วนะคะ ก็ยังมีโอกาสนะคะ ก็เชิญชวนค่ะ ให้ลองเขียนบทความจาก Diary มาส่งดูนะคะ มีรางวัลค่ะ เป็นคอร์สเรียนฟรีที่ชื่อว่า จับมือเรียนเขียนบทความจาก Diary มูลค่า ห้าร้อย บาท ซึ่งเราจะเริ่มเรียนในเดือนตุลาคมที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะ